สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องที่นายเศรษฐาทวีสินเนี่ยไปดูหมิ่นดูแคลนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ยนะครับ ไทยโพสต์ พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าอดีตบิ๊กข่าวกรองย้อนถาม ผู้นำต้องพูดอังกฤษเก่งแบบ thank you three time หรือเปล่า เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติเนี่ยนะครับ นันทิวัฒน์ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ในหัวข้อที่ว่าผู้นำต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม หมายความว่าจำเป็นต้องพูดภาษาอังกฤษเก่งด้วยแหละครับ เนื้อหาใจความเนี่ยระบุว่าอย่างนี้ครับ คุณเศรษฐา พูดว่าลุงตู่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งไม่พูดภาษาอังกฤษพูดแต่ภาษาไทยเนี่ย ถามจริงๆเถอะ ประธานเหมาเจ๋อตุง ประธานสีเจิ้นผิง พูดภาษาจีนไม่ใช่เหรอครับ ประธานาธิบดีปูตินก็พูดรัสเซียนะครับ หรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีของเยอรมันเนี่ยเขาก็พูดภาษาของตัวเขาเองนะครับไม่มีใครหรอกครับที่จะพูดภาษาอังกฤษสักคนหนึ่ง หรือว่าจะต้องเก่งอย่างนายกปู thank you three time ถึงจะเก่งอย่างนั้นหรือเปล่าเราต้องการคนบริหารประเทศหรือว่าต้องการล่ามแปลภาษากันแน่ล่ะครับ